สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาชวนทำเค้กใบเตยสูตรนึ่งค่ะ นี่นะคะ หน้าตาเค้กใบเตยสูตรนึ่งเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ความนุ่มเด้งก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็จะให้ดูตัวเนื้อเค้กนึ่งของเรานะคะ สูตรนี้เนื้อเค้กก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ดูความนุ่มเด้งค่ะ จากนั้นค่ะเราไปเตรียมส่วนผสมให้พร้อมกันเลยค่ะ เตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่เราใช้ไข่ไก่นะคะ เป็นเบอร์1นะคะ 2 ฟอง ตอกไข่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราใช้ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ตะกร้อมือนะคะทำการคนส่วนผสมจนน้ำตาลเขาละลายได้เยอะที่สุดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราค่อยใส่ตัวเกลือ 1/4 ช้อนชาค่ะ และก็ตามด้วยน้ำใบเตยคั้นนะคะ เราใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตามด้วยน้ำมันค่ะ เราใช้ 5 ช้อนโต๊ะ ในคลิปนี้ใช้เป็นน้ำมันคาโนล่านะคะ ถ้าใครไม่มีเป็นน้ำมันชนิดอื่นได้หมดเลยค่ะ ยกเว้นน้ำมันปาล์มค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยกะทิค่ะ กะทิเราใช้ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะทำการคนส่วนผสมนะคะ จนเขาผสมเข้ากันดีก่อนค่ะ นี่นะคะ พอเขาผสมเข้ากันดีเขาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราค่อยใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ แป้งเค้กเราใช้ 10 ช้อนโต๊ะหรือ 150 กรัมค่ะ และก็ตามด้วยผงฟูค่ะ ผงฟูเราใช้ 2 ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการร่อนแป้งและผงฟูให้เรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากร่อนแป้งและผงฟูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันดีจนเขาไม่มีเม็ดแป้งค่ะ นี่นะคะ พอเขาเข้ากันดีเขาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เนื้อแป้งเข้ากันดีแล้วเราจะพักตัวแป้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ พอครบเวลาเขาก็จะมีความเหนียวข้นขึ้นเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ พิมพ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ เราจะใช้พิมพ์เบอร์ 3219 ค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเทตัวเค้กลงไปได้เลยค่ะ ตัวเค้กนี่ค่ะ เราจะตักใส่ประมาณ 3 ช้อนค่ะ แบบนี้เลยค่ะ 1 สูตรนะคะ เราทำได้ทั้งหมด 7 ถ้วยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตักแบ่งแบบนี้เลยค่ะ พอได้ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ เราจะทำการนึ่งเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ และฝานึ่งนะคะ เราจะใช้ผ้าขาวบางปิดไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่ากันหยดน้ำหยดใส่หน้าเค้กค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลา 15 นาที เราก็จะได้เค้กนึ่งใบเตยหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาเค้กนึ่งก็จะประมาณนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เค้กใบเตยสูตรนึ่งของเราค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ